สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะค่ะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ มาดูฮานอยเฉพาะกิจฮานอยแรกก่อนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ผลออก บนนะคะ ออก 495 ล่างออก 31 ค่ะ ของเรานะคะก็เข้า วิ่งรูด 5 กับ 9 มาบนนะคะ ส่วนเจาะเราก็แตก 95 นะคะ มาชุดรองนะคะ ส่วนล่างออก 31 ไม่เข้าเด้อ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หากใครตามนะคะ เรามาตรวจหวยฮานอยพิเศษกันต่อเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ ผลออก บน 992 ล่างออก 00 ค่ะ แนวทางเมื่อวานวิ่งรูด 7 กับ 1 นะคะ ก็ไม่มีติดมาเลยนะคะ สรุปแล้วก็ไม่เข้าเด้อ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เรามาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ผลออก บน 658 ล่างออก 49 ค่ะ บนไม่เข้านะคะ เข้าล่างนะคะ มาวิ่งรูด 4 ค่ะ ส่วนเจาะวันนี้ไม่แตะเด้อ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ และก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามวิ่งรูด 4 ล่างด้วยนะคะ เรามาตรวจหวยฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายของเมื่อวานกันต่อเลยนะคะ ก็ผลการออกนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ บนออก 460 ล่างออก 87 ค่ะ บนไม่เข้านะคะ ส่วนล่างนะคะ เข้าวิ่งรูด 8 ก่อนเลยนะคะ ส่วนเจาะเราก็แตก 87 ชุดเด่นนะคะ สรุปแล้วก็มาล่างเนาะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หากใครตามนะคะ แอดก็ได้ตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานนี้ทั้ง 4 ฮานอยครบหมดแล้วนะคะ สรุปแล้วแนวทางเมื่อวานที่แอดได้วางไว้ ก็เข้าทั้ง 3 ฮานอยค่ะ หลุดฮานอยเดียวนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะ ผิดถูกประการใดแอดก็ขออภัยด้วยเด้อ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ งวดวันที่ 29 มิถุนายน 2564 ค่ะ มาฮานอยแรกนะคะ มาดูกันค่ะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะ ตัวเด่นนะคะ แอดให้ เด่น 8 ค่ะ ตัวรองนะคะ รอง 4 ค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 4 นะคะ มาดูชุดเจาะกันนะคะ ชุดเด่น 4 ชุดค่ะ ชุดเด่นนะคะ มี 82 85 86 และ 87 ค่ะ ชุดรองค่ะ ชุดรองก็มี 4 ชุดนะคะ ชุดรองนะคะ มี 43 46 47 และ 48 ค่ะ รวมชุดเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวของแอดนะคะ เพียง 2 ชุดเท่านั้นค่ะ แอดชอบนะคะ 85 ค่ะ อีกตัวนะคะ 48 ค่ะ ชอบน้อยชุดก็แค่ 2 ชุดนี้นะคะ หากใครไม่ชอบไม่ถูกใจก็จัดไปเลยค่ะ 8 ชุดเจาะ หรือจะเลือกตัวที่เราชอบเป็นพิเศษก็ได้นะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 8 รูด 8 วิ่ง 4 รูด 4 นะคะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจฮานอยแรกนะคะ มาต่อด้วยฮานอยพิเศษนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นนะคะ แอดให้ อุ้ย ขออภัยค่ะ เปลี่ยนปากกาก่อน แอดให้เด่น 0 นะคะ ตัวรองค่ะ รอง 1 วิ่งรูดนะคะ เด่น 0 รอง 1 นะคะ มาดูชุดเด่นกันค่ะ มี 4 ชุดนะคะ ชุดเด่นนะคะ มี 05 06 07 และ 09 ค่ะ มาดูชุดรองบ้างนะคะ 4 ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองนะคะ มี 10 16 18 และ 19 ค่ะ รวมเจาะ 8 ชุดนะคะ แอดเน้นให้นะคะ เพียง 2 ชุดเท่านั้นนะคะที่ชอบ 07 ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ 19 ค่ะ ใครชอบตามแอดก็จัดไปนะคะ ใครไม่ชอบก็ชุดเจาะทั้งหมด 8 ชุดนี้ได้เลยนะ เลือกชอบก็ได้นะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ วิ่ง 0 รูด 0 วิ่ง 1 รูด 1 นะคะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดนะ ตัวเด่นนะคะแอดให้ เด่น 9 ค่ะ ตัวรองนะคะ รอง 3 ค่ะ เด่น 9 รอง 3 นะ มาดูชุดเจาะกันค่ะ 4 ชุด ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ มี 92 94 95 และ 97 ค่ะ ชุดรองบ้างนะคะ มี 4 ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองนะคะ มี 32 34 37 และ 39 ค่ะ รวมชุดเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ แอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ แอดชอบนะคะ 97 อีกชุดหนึ่งนะคะ 34 ค่ะ ชอบ 97 กับ 34 นะคะ หากใครไม่ชอบก็เจาะไปเลยค่ะ 8 ชุด หรือเลือกตัวที่เราชอบเป็นพิเศษก็ได้นะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 9 รูด 9 วิ่ง 3 รูด 3 นะคะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายนะคะของวันนี้กันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ แอดให้ ตัวเด่นนะคะ เด่น5เด่น 0 ค่ะ ขออภัยค่ะ ตัวรองนะคะ รอง 5 ค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 5 นะคะ มาดูเจาะค่ะ ชุดเจาะชุดเด่นมี 4 ชุดนะคะ ชุดเจาะนะคะ มี 06 07 08 09 ค่ะ ชุดเด่นนะ เรามาดูชุดรองนะคะ 4 ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองนะคะ มี 50 52 58 และ 59 ค่ะ รวมเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชอบ06ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะ58เด้อ หากใครชอบตามแอดก็จัดไปนะคะ ไม่ชอบก็เจาะ8ชุดได้เลย จะเลือกชอบตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง0รูด0วิ่ง5รูด5นะคะ แอดก็วางครบหมดแล้วนะคะ ทั้ง4ฮานอยของวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หากใครชอบเจาะ อย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะ และอย่าลืมติดวิ่งบนไว้ด้วยนะ เผื่อเลขวิ่งที่แอดที่วางแนวทางทั้งหมดเนี่ยมันกระเด็นไปอยู่หลักร้อยนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทาง หวยฮานอย เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ของแอดกันอีกทีหนึ่งนะคะ หากชอบก็จัดไปนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ ก็หากใครไม่ชอบเสี่ยงโชค ก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ เราก็มารุ้นกันนะคะ เย็นนี้มารอฟังผลกันค่ะ ว่าแนวทางทั้ง4ฮานอยที่แอดได้วางไว้ในวันนี้ จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ จะมีฮานอยไหนบ้างเข้าบ้างนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยๆปังๆกันอีกนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดอยากรับชมคลิปย้อนหลังนะคะ คลิปหวยฮานอยย้อนหลังของแอดนะ เข้าไปรับชมได้ในเพลย์ลิสต์นะคะ ก็จะมีแนวทางย้อนหลังตั้งแต่แรกที่แอดได้ทำเอาไว้ จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ เข้าไปย้อนรับชมกันได้นะคะ รวมถึงหวยอื่นๆด้วยนะ ก็อยู่ในเพลย์ลิสต์นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันก่อนนะคะ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ หากใครยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดนะคะ รบกวนช่วยกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมค่ะ ยังไงก็ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต่อไปคือ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะฮานอยรวมนะ แอดก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจดีๆ ที่เข้ามารับชมและติดตามแนวทางเลขเด็ดช่องของแอดกันนะคะ รวมถึงเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะคะ ทั้งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ แอดก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ